สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่นกมาเซอร์ไพรส์นะ
นะครับ เมื่อสักครู่นะครับลุงก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องการทำบุญ
สวัสดีค่ะแม่นก
นะครับทางท่านรองเจ้าคณะอำเภอนะครับท่าน
เดี๋ยว เตรียมแกะมาลัยเลยเตรียมแกะมาลัยไว้หน่อย
มีวัตถุประสงค์ที่จะปลูกปูกระเบื้องนะครับศาลา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าวแม่นก
นะครับจริงๆแล้ว
แม่นกมาเซอร์ไพรส์นะฮะ
ท่านเมื่อสักครู่ท่านเกริ่นๆแล้วว่านะครับใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพตารางเมตรละ 200 บาทใช่ไหมครับ นะครับร่วมใครอยากร่วมตารางเมตรละ 200 บาทก็ได้นะครับ แล้วแต่หรือแล้วแต่กำลังศรัทธาก็ได้นะครับ ถ้าท่านได้ฟังนะครับการประชาสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะครับ
เก้าเก้าโมงเด้อเราลำ
ท่านมี YouTube ของเราที่ไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็ฝากนะครับ บอกบุญตรงนี้เลยนะครับ
ว่าแม่นะว่าว่า
ที่จะร่วมกัน
ทำมาไปเสือ
งบประมาณไม่เยอะนะครับ ไม่เกินห้าหมื่นบาท
กำลังว่าจะไปนกขึ้นหนากว่าเดิมคุณว่า
นะครับ ก็ช่วยกันนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ ที่จะร่วมบุญกันนะครับ
มีคอมเมนต์บอกว่าป้า
วัตถุประสงค์นะครับของท่านพระครูนะครับท่านก็จะได้สำเร็จรุ่ร่วงไปนะครับด้วยแรงศรัทธาของ
ป้านะแบบ ป้านะเหยียบ เดี๋ยวเราไหว้
นะครับ FC ลุงกับป้าแต๋นนะ
มีลำใช่ไหม
ใช่ครับเก้าโมงครับ
ครับก็คงไม่ยากนะครับ
พวงมาลัยให้
ปัจจัยที่อยู่ใน
ที่บ้านนะ
นะครับสี่ห้าหมื่นบาทนะครับก็
คนวันพุธต้องไหว้พระพรหมด้วยนะ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่จะมาร่วมนะครับใครอยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
แต่จริงๆเราจัดงานเราก็มีพระแล้วก็ไหว้พระพรหมทุกปีอยู่แล้ว
คนละตารางเมตรคนละสองตารางเมตร แจ้งวัตถุประสงค์
เปลี่ยนพวงมาลัยแต่จะไม่เคย
ให้กับ YouTube แต่ละท่านได้เลยนะครับ แจ้งวัตถุประสงค์ให้กับ YouTube ที่ท่านชมอยู่
มันเลยไปเปิดเปิดฟ้าได้ไหมนะเปิดฟ้าน้ำมันลมไหมหน่อย
นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมีหลายช่องที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
เอาน้ำเขาเรียกมันน้ำสีน้ำหวาน
นะครับฝากนะครับ อนุโมทนานะครับล่วงหน้าไว้ก่อน
มีไหว้พระพรหมมีนางรำนะ
นะครับแม่
นางรำ
นกดาแกเนาะเดินทางมาถึงแล้วก็
นางรำสิบเอ็ดท่าน ตอนแรกว่าเอาเก้าท่านคิดไปคิดมา
นะครับเรียนเชิญด้านในเลยนะครับ
เห็นคนนี้ก็ยังไม่ได้รำก็เลยสิบเอ็ดท่านเลยให้มันเข้ากับวันที่สิบเอ็ด
นะครับเรียนเชิญด้านในเลยนะครับ
อื
ลองดูครับไหวไม่ไหวเนาะนะครับฝากนะ
ม นางรำสิบเอ็ดท่านนะฮะ
นะ โอ้มาบานมาเถอะ
อ่ะก็
พูดหลายๆ
อย่างที่พี่อนุวัฒน์แจ้งนะครับ
เมื่อเราไปย่าย
นะ
เมื่อเราเมื่อละ
FC ท่านใดที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับ
กินข้าวแล้วบอก
ก็สามารถที่จะ
พ่อบอกกินข้าวไปก่อนนะมีผักหวานด้วยทุกคนของฝาก
มีของฝากนะ
แม่ก็มีผักหวาน
ก็มีของฝาก
นี่แม่นกก็แม่นกเอาสลัดมาเนาะ
นะครับใครจะร่วมบุญนะครับตอนนี้ดูไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็แจ้งวัตถุประสงค์ผ่าน YouTube
ป้าไม่มีเราทำคลิปเลยไลฟ์สด
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้จัดเตรียมบัญชีของทางวัด
ไม่มีเวลาทำคลิป เลยไลฟ์สดทีเดียวเลย
นะครับ ให้กับทาง
ไม่เอาโอเคใช่ค่ะทุกคนไม่ต้องบล็อกเป็ดนะ
YouTube ทุกท่านนะครับไปปักหมุด
วันนี้เดี๋ยวให้เขามาทำบุญด้วย
ที่ชุมชนหรือไปบอกบุญให้กับ
ถ้า อ่าเป็ดจะมาร่วมบุญเนี่ยป้าก็จะได้จะได้เพราะว่าป้ากวดน้ำก็ให้สัมภเวสีให้
FC ทุกท่านได้ร่วมบุญกันนะครับ ตารางเป็นเจ้าภาพนะครับปูกระเบื้องศาลา
ป้าก็แจ้งข่าวนะ
นะครับ
เดี๋ยวมีรำนะ มีรำที่ศาลพระพรหมนะฮะ
ในราคาตารางเมตรละ 200 บาทนะครับตรงนี้แล้วแต่
นางรำสิบเอ็ดทีแรกบอกเก้านะ
จะทำบุญ 20บาท 30 บาท 50บาทก็ได้
ตอนนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับก็เอาสิบเอ็ดนางรำนะครับ
ถ้าอยากจะทำเป็นตารางเมตรก็ตารางเมตรละ 200 บาท
ไม่ไม่ไลฟ์ทางตั้งก็อาจจะไม่เท่าไหร่
เนาะฝากไปด้วยนะครับฝาก YouTube ทุกท่าน ฝาก YouTube ทุกช่องนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ไปไปพร้อม ๆ กันด้วยนะครับใครไลฟ์สดอยู่หรือใครทำคลิปอยู่
คึกคักนะบรรยากาศคึกคักนะวันนี้
ทานข้าวยังทานไปนอกเจ้า
นะครับช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
ฮะเมื่อคืนยังไม่ได้ให้คลิปให้แม่ยันบอก
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
แม่ทำอาหารเจ้าอยู่ใสก็ไม่ให้คลิป
ที่มีจิตอันเป็นกุศลที่มีใจอันเป็นกุศลนะครับที่จะร่วมบุญกับ
ไปบังไม่พ่อเด้อ ถ้าไปแล้วลุงพลต้องเฮ็ดคลิปให้เห็นสักก่อนคลิปเดียวคลิปแรกก็เฮ็ดตัว
วัดกกตูมในครั้งนี้นะครับเป็น
ครับ
เวลามาเมียนำหาก็บ่เห็นคลิปอยู่กับลุงพลวะ
เป็นการเหมือนกับสร้างที่อยู่อาศัยสถานที่ทำบุญ
ไปไสน้อ
เนาะนะครับศาลาการประเรียนก็มีแล้ว
ลุงพันธุ์บ่
ก็ตาม
นะครับทำกิจการกุศล
อ๋อ
ก็ตาม
ต่างๆนะครับก็
จะให้หยังคือบ่ให้คลิปเพราะว่านะ
ขอบคุณ
วอหาวอหาวอหา
เลยนะครับ นะครับก็ชมกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยุดการใช้เสียงในการประชาสัมพันธ์เดี๋ยว
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะฮะหลังจากที่
นะครับ เราจะบอกบุญผ่านสื่อ
อักบาตรนะครับ ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ยูทูบเบอร์ของเรา
พระก็ฉันอยู่นะฮะฉันอยู่ด้านในบ้านนะฮะพระก็ฉัน
นะครับติดต่อเข้าบัญชีโอนเข้าบัญชีวัด ได้เลยนะครับเพราะโอนเข้าบัญชีวัดได้เลย
ฉันเพลด้านในบ้านนะฮะ
หรือจะติดต่อยูทูบเบอร์ทุกช่องที่อยู่ที่ทีมงานนะครับของลุงพลป้าแต๋นนะครับ
อืมบรรยากาศ
ขอบคุณมากครับ
พวกเราก็ทานข้าวกันนะ บรรยากาศสดๆนะครับ ที่บ้านลุงช่างนะฮะกกอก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 นะฮะบรรยากาศกกอกนะครับเนี่ยวิวสวยๆนะด้านหน้าบ้าน
ใครจะหยิบก็หยิบ หยิบเด้อ
ไม่แล้วพี่อัน
อ่ะโอเค
ใกล้มือเลขออกแล้วป้าเอ้ยบ่ได้จุดบ่น้องงวดนี้ใกล้เลขออกแล้วได้บ่ได้
เขาสิบ่ว่าเฮาบ่เฮาจุดถูก
บ่เป็นหยังดอก
บ่หยังบ่
เอาไปจุดดอกเดียวเอาบ่ได้จุดดูคือเขา
เฮาไปจุดดูของเขา
เออ เขาจุดดูโพดอันนั้นครับ
ถ้าให้ถึงกับจุดเนาะ
แก้ว
เออเอาบ่ได้จุดหลายเอาจุดดอกเดียวหนึง
อืมดอกเดียว
ฮะ
ดอกเดียว
เอาจุด
สีดำของพุธกลางคืนนะคะ ป้าไหว้พระไหว้พระพรหมได้เหรอไหว้ได้ไหมป้าก็จะสีขาวๆสวยๆถ้าถ้าไหว้ได้ป้าก็จะให้พี่แอนเอากลับมา
อืม
น้ำ
แจกแล้ว
โคกน้ำโคกใช้ไหว้ได้
แจกแล้วแจก
ใครที่ไหว้ประจำประจำแต่ว่า
อ่าบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ป้าจะ แต่วันที่เราบวงสรวง
ที่
องค์ปู่เนี่ย
พระ
พราหมณ์เพิ่นก็ใส่ใส่น้ำโคกด้วยใช่ไหม
พระพรหม มีมีทุกสีมีทุกสี
มีทุกสีใช่ไหมงั้นพี่แอนเอามาอีกก็ได้ไหมเอามาก็ได้ ไอ้น้ำโคก
น้ำน้ำน้ำ
เอาแจกแล้วเหรอ
เปิดหรือยัง
เอาที่เคยไหว้ดีกว่าป้า โอเค โอเค ไม่ได้มาไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีเยอะอยู่ น้ำหวานแต่เราต้องเปิดฝาสีม่วงสีม่วงไม่ได้สีดำสีสีแห่งความมีเสน่ห์นะสีม่วงสีดำเปิดไหว้พระพรหมค่ะไหว้พระพรหมเราต้องเปิดฝาน้ำไว้
ก็จะมีการไหว้พระพรหมนะคะแล้วก็มีนางรำด้วย
ไม่เหมือนท้องป้าจะนอนไม่มี
อันไหนก่อนครับป้า
ที่ห้องที่ห้องมาได้ไหมเรารอเก้าเก้าโมงก็จะเอ่อรำนะคะการผู้ใหญ่มาจะเสร็จก่อนเที่ยงเสร็จก่อนเที่ยงแอดมินไปหาหลอดให้ป้าได้ไหมต้องได้ใส่ลืมบอกลืมบอกแนนว่าเอาหลอดมาด้วย
เดี๋ยวผมไปตามหาก่อนครับถามให้ก่อน
น้ำมีเท่าไหร่ขอน้ำเปล่าอีกขวด
ได้ครับได้
เยอะมากแล้วลงคลิปนี้ก่อนคลิปเต็ม